อืม นี่นะคะ องุ่นเคียวโฮ เราอยากกินเราก็ซื้อมานะคะ ครับ แพ็กเกจหรูหรามากเอา อืม โอ้ยน่ากินสุดๆดูดิ อ่า ล้างก่อน อืมน่ากินไหม ตัวใส่น้ำไหลก่อน ดูน่ากินไหม น่ากินสุดๆช่วงนี้ผลไม้ เยอะมาก
ถูก ราคาลง วันนั้นเชอร์รี่จากเท่าไหร่นะ สามร้อยกว่าบาท
ใช่เหลือร้อยกว่าบาท
แล้ววันนี้ล่าสุดเท่าไหร่
อืม
กลับมาราคาขึ้นแล้ว
ใช่สามร้อยกว่าบาทเหมือนเดิมเกือบสี่ร้อย อืม
อืมแล้วเอาตะกร้าไปวางอย่างนั้นเพื่อ
อืม แต่ตอนแรกกะว่าจะวางไงกลัวเดี๋ยวแบบว่านานเกิน ไหมน่ากินไหม เด้อ ว้าบ ว้าบกินทั้งพวงเลย
<laughs> ไงมันมีอันร่วงเนี่ย
นี่
แกะเนื้อดูดิ
เราก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นไงแต่ว่ามันไร้เมล็ด แต่ว่าข้างในมันก็เหมือนแบบว่า
องุ่นทั่วไป
เหมือนองุ่นทั่วไปใช่แต่ว่าต้องเดี๋ยวต้องชิมรสชาติก่อน
อุ้ยใหญ่ขยับเยอะดิ ไม่ได้มันเป็นโฟกัสมืออะ มันเสียโฟกัสเลย
เดี๋ยว
โอเค
ได้ไหม
กินอันนี้ได้ละ ต้องแกะเนื้อดู
แกะอีกเหรอ
ใช่อันนี้แกะได้แล้วมันโฟกัสแล้วเมื่อกี้มันไม่โฟกัส
มันก็เหมือน
เนื้อมันเป็นยังไงล่ะชิมให้ชิมชิม
เนื้อเหมือน ไม่รู้ต้องชิมก่อน อืม อร่อย เนื้อมันจะแน่น แล้วก็ อมเปรี้ยวอมหวาน อืม อร่อย อร่อย
แล้วกับที่เราซื้อมากินกันนะ
แล้วมันก็หอม มันหอม
แล้วที่เราซื้อมากินกันนะ อันนั้นหวานไม่เปรี้ยว อันนี้มันเปรี้ยวหวาน
อืม อันนี้มันอมเปรี้ยวอมหวาน
โอเค
แล้วก็เนื้อแน่น
กินมั่ง
ใส่ได้ใส่ได้ นะ
มันต่างกันตรงที่ว่ามันมีความหอม
เออ มันหอมใช่มันหอม
มันแค่หอม มันหอมเหมือนกับพวกองุ่นปีโป้อะ
อืม
พวกปีโป้
ใช่ไหมมันหอมใช่ไหม
ปีโป้รสองุ่นอะประมาณอย่างนั้น
น้องก็ว่าอยู่
มันจะไม่ได้กลิ่นองุ่นปกติ
อืม
โอเค แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ว่างก็เลยมาถ่ายเล่น